สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 3 กันยายน ปี 67 นะครับ วันนี้ก็วันอังคารนะครับเนาะ วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ให้ FC ทางช่องนะครับเนาะ ที่เป็นคอรัฐบาลไทยนะครับ คลิปแรกนะครับเนาะ ของรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 เอ้ย วันที่ 16 กันยายน ปี 67 ที่จะถึงนะครับเนาะ เที่ยวนี้ออกวันจันทร์นะครับ เที่ยวนี้ดูตารางแล้วเที่ยวนี้ออกวันจันทร์ <coughs> งวดที่แล้วออกวันอาทิตย์นะครับ เที่ยวนี้วันจันทร์ ก็วันนี้มีแนวทางของ FC ใจดีนะครับ ให้แนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับเนาะ ก็ขอบคุณ FC ใจดีนะครับ ให้แนวทางมาแบ่งปัน FC ถ้ามีคนชอบก็จะได้จัดนะครับเนาะ หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ <coughs> หรือว่าตรงกับตัวเองที่คิดได้ไหม ที่ตัวเองหามาได้ไหม ก็ถ้าชอบถ้าตรงใจก็หยิบจับลอตเตอรี่ครับเนาะ เผื่อฟลุกโชคดีเหมือนงวดที่แล้วนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็มาอัดคลิปสดเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับ เราให้อาหารปลาอาหารนกเหมือนเดิม ที่หนองประจักษ์นะครับ ให้อาหารปลาเช่นเคยนะครับเนาะ ไปไหนมาไหนก็ให้แต่อาหารปลาเหมือนเดิมนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม พาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะ มาทำธุระนะครับเนาะ ที่อุดรก็แวะให้อาหารปลา ปั่นจักรยานเหมือนเดิม ไปไหนก็ปั่นจักรยานให้อาหารปลาอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม เหมือนเช่นเคยนะครับ ก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ถ้าชอบค่อยถูกใจ ถ้าถูกใจค่อยลงทุนนะครับเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไป ก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิม กดไปที่แนวทางนะครับ ก่อนอื่นดูผลงวดที่แล้วก่อนนะครับเนาะ ของ FC ใจดี งวดที่แล้ว FC ใจดีให้มาบนล่างนะครับ บนล่างแต่เน้นบน วิ่ง 6 นะครับ ตัวเดียวเลย น้อยมากครับเนาะ ที่บรรดาเซียนทั้งหลายแหล่ใช้แนวทางวิ่งตัวเดียวนะครับ มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มี แต่มีน้อยนะครับเนาะ <coughs> ส่วนใหญ่จะมีวิ่งสองตัวนะครับ บนสองตัว ล่างสองตัวประมาณนี้ หรือไม่ก็บนล่างสองตัวประมาณนี้ แล้วแต่บรรดาเซียนนะครับเนาะ แต่ FC ใจดีให้มาบนตัวเดียวคือ 6 เลยนะครับ แต่ก่อนเคยให้ 2 นะครับเนาะ หลังๆมาพักมาให้ตัวเดียวเลย วัดใจเลยนะครับ จับคู่ให้สี่คู่นะครับ 06 16 26 96 นะครับ สี่คู่ FC ใจดีเลือกหน่อยคู่นะครับเนาะ ไม่เกินหกคู่นะครับเนาะ สูงสุดไม่เกินหกคู่ บางงวดสามคู่ก็มีนะครับ บางงวด FC จะเข้าไปที่06เต็มๆนะครับเนาะตรงๆไม่ต้องกลับเลย ตรงๆเลย ถ้าใครช่างสังเกตนะครับต้อง FC ใจดีให้แนวทางมา ส่วนใหญ่จะวางไว้หลักหน่วยทั้งนั้นนะครับ หลักหน่วยแทบทุกงวดครับเนาะทุกงวดก็ว่าได้นะครับ วิ่ง 6 ตัวเดียวจับคู่06เข้าเต็มๆนะครับใครตามดีใจด้วยเนาะใครตาม FC ใจดีก็ดีใจด้วย เกือบได้2ตัวล่างด้วยนะครับเนาะเฉียดนิดเดียวนะครับ ให้06 16 26แล้วก็96เกือบเป็น94ครับเนาะถ้า94ก็เต็มๆทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็ขอบคุณ FC ใจดีนะครับเราให้ทางแบ่งปัน FC ทางช่องเข้าเต็มๆเลยใครตาม FC ใจดีใครได้ก็ดีใจด้วยนะครับงวดนี้ลงในทางให้เหมือนเดิมนะครับเนาะเที่ยวนี้มีให้เหมือนเดิมงวดนี้ใครยังไม่เคยถูกหวยก็งวดนี้ก็ให้ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะปลดล็อกให้ได้ ถูกหวยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเราบางทีเกี่ยวกับโชคกับดวงพอสมควรนะครับ เลขมี100คู่นะครับเนาะซื้อถูกก็แสดงว่ามีโชคพอสมควรก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะครับเนาะงวดนี้ใครสะดวกจดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมสำหรับแนวทางของ FCJD นะครับเนาะวันนี้ก็วิ่งตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับเช่นเคย บนล่างเน้นบนนะครับวิ่ง5ตัวเดียวนะครับ วิ่ง5ตัวเดียวเลย จับคู่ให้05 15 65 75 95แล้วก็กันไว้ที่55นะครับเนาะกันเบิ้ลนะครับเนาะ5คู่กันไว้กันเบิ้ลไว้คู่หนึ่งนะครับทวนอีกครั้งนะครับ FCJD บนล่างวิ่ง5เน้นบนนะครับ จับคู่05 15 65 75แล้วก็95นะครับเนาะรูด5ก็ว่าได้นะครับเนาะรูด5ก็ว่าได้ซื้ออะไรก็ได้นะครับเนาะให้ติด5นะครับลักษณะของ FCJD วางตัวเลขนะครับแล้วกันไว้ที่55คู่หนึ่งนะครับ คู่เดียวกันเบิ้ลครับเนาะกันเบิ้ลไว้คู่หนึ่งก็5คู่นี้นะครับ ก็ให้เน้นไปที่05 15นะครับ05แล้วก็15 2คู่นะครับ เน้นๆให้ขีดเส้นใต้ให้นะครับ2คู่ ส่วนตัวผมชอบนะครับเนาะชอบ05กับ15เพราะว่า เลขสวยครับเนาะ 0515 บ่าวสารคามก็มีครับเนาะ บ่าวสารคามยังไม่ทันลงครับเนาะ บ่าวสารคามยังไม่ลง ให้คนอื่นลงไปก่อนครับเนาะ วันนี้ถ้ามีเวลานะครับ ก็จะตามด้วยเซียนทวีครับเนาะ ถ้ามีเวลา ติดต่อเซียนทวีก่อนครับเนาะ ติดต่อได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็รอวันต่อไปนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็ครบถ้วนนะครับ สำหรับแนวทางของ FC ใจดีครับเนาะ งวดนี้ 16 กันยายน ปี 67 นะครับ ใครชอบก็หยิบจับลอตเตอรี่เลยครับเนาะ ซื้อในเป๋าตังครับเนาะ ราคาถูกด้วยนะครับ 80 บาทเอง 80 บาทเอง ชอบตัวไหนจัดไปเลยนะครับเนาะ ชอบแนวทาง FC ใจดี ถ้าชนเลขที่เราชอบอยู่แล้ว เลขในดวงใจที่คิดไว้ก็จัดไปนะครับเนาะ จัดไป วันนี้ทุกคนรวยๆเฮงๆครับเนาะ รวยๆเฮงๆ ใครถูกหวยอยู่แล้วก็ให้ถูกหวยตลอดไปนะครับเนาะ ให้มีดวงตลอดไป ส่วนคนที่ยังไม่ถูกนะครับเนาะ ขอให้ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะ ปลดล็อกให้ได้ เอาใจช่วยนะครับเนาะ มีนะครับ บางคนทั้งปีไม่ถูกหวยมีนะครับเนาะ บางทีเขาบอกเราก็ไม่ซื้อนะครับเนาะ เราไม่ชอบ หวยดันไปออกตัวที่เราไม่ค่อยชอบนะครับเนาะ ส่วนใหญ่น่าจะ 90% นะครับ หวยส่วนใหญ่จะไปออกตัวที่เราไม่ค่อยชอบกัน ตัวที่เราชอบนักชอบหนาเนี่ย ชอบวืดอยู่เลยนะครับเนาะ บางทีเขียนมาเขียนมาไปขีดทิ้ง ขีดตัวที่มันออกทิ้งนะครับเนาะ บางทีกรรมของเวรเลยนะครับเนาะ บางทีก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็เอาใจช่วยนะครับเนาะ เอาใจช่วย งวดนี้มันก็เดือน 9 แล้วนะครับเนาะ เดือน 9 จะหมดแล้ว เหลือแค่ 3 เดือนเอง ปีหนึ่งเร็วมากนะครับเนาะ เร็วมาก แป๊บเดียวจะสิ้นปีครับเนาะ จะสิ้นปีแล้ว ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะ ทุกคนเฮงรวย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ